ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิดีโอแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งวัดต้นสนนะครับเพชรบุรี ตอนนี้ผมกำลังมาท้าชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ดในตลาดโต้รุ่งของวัดต้นสนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงหน้าแล้วนะฮะ นี่ฮะ เส้นเล็กลูกชิ้นต้มยำนะครับ ร้านนี้นี่ต้องบอกเลยว่าผมเคยมารับประทานแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ไม่มีโอกาสได้มารีวิว รับรองได้ว่าร้านที่เลือกมาเนี่ยเด็ดจริงครับ แล้วตอนนี้กำลังจะไปชิม คำแรกกันครับ ไปชิมกันเลยครับ ปรุงไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังคลุกเคล้า เดี๋ยวจะชิมคำแรกให้ดูครับ ชิมน้ำซุปก่อน เข้มข้น รสชาติแบบต้มยำถึงเครื่องเลยครับทุกคน ชิม เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
ต่อไปผมจะชิมเส้น ดูนะทุกคน อร่อยครับ ขออนุญาตจะกินยาวๆเลยนะทุกคนหิวแล้วครับตอนนี้ ไม่รอแล้ว แล้วเช่นเคยถ้าใครชอบคลิป รีวิวอาหารแถว เพชรบุรีนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM2 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ CWM2 ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
All right, you ready?
Street Fighter 6.